มื้อนี้ตลาดนัดวันเสาร์บ้านซับตารีคึกคักเป็นพิเศษค่ะ หลังจากที่เงียบเหงามาหลายมื้อหลายเสาร์แหมเงียบเหงา เนื่องจากเหตุการณ์บ้านเมืองบ่สงบ แต่ว่าตอนนี้ก็บ่ทันสงบ แต่ว่าก็มื้อนี้ก็คึกคักค่ะ คนก็หลายแล้วถือว่าหลายแล้วสำหรับตลาดน้อยๆในหมู่บ้านซ้ำนี่ค่ะ มาเบิ่งทางนั้นเพิ่นขายอีหยังแหน่ ไปค่ะมาจากบ้านเฮานี่ล่ะ
เออไปส่งหม่องไหนก็บ่เบิดแก้วก็บ่จ่ายตังค์ว่าซั่น
มาดูร้านนี้ขายอะไร ร้านน้องแก้ม น้องแก้มขายหยังแน่ ขายสลัดโลเฮ็ดเองบ่นี่
แม่น รอบวังหันนี่แคบหมู
เฮ็ดเองจ้า
เฮ็ดเอง นอกจากสลัดโลแล้วก็มีขนุน
เป็นหมูใหญ่
สลัดโลนี่สามกล่องร้อยค่ะ กล่องละสามสิบห้าบาท แล้วก็ขนุน ขนุนนี่กล่องจักบาทเนี่ย
เอาจักกล่อง
ขนุนกล่องละยี่สิบค่ะ
กล่องละยี่สิบ
ดีเนาะ
มีอะไรอีก
รอบสุดท้ายแล้วเด้อพักรอบสุดท้าย
พักเบิดแล้ว
กล่องเดียว
อีหยังนี่แก้ม
ห้าสิบค่ะ
สองกล่องร้อย
เขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรไหมคะ
อันนี้เป็นน้ำพริกมีเอ่อไก่กรอบจ้า มีแคบหมูค่ะ
น้ำพริกไก่กรอบแคบหมู
หมดแล้ว
ลงมาซื้อลงมาซื้อลงมาลง
ผักสลัดนี่เพิ่นก็ปลูกเองค่ะ ปลูกเองแล้วก็เฮ็ดแบบนี้มาขาย
ก็เป็นตาดีใจ
ย่างไปเบิ่งทางนั้น โอ้ยมื้อนี้คึกคัก เห็นคึกคักแบบนี้ก็ดีใจค่ะ
เบิดแปลง
ตลาดบ้านเฮามีอีหยังแหน่ มาเบิ่งทางนั้นค่ะ ย่างมาเบิ่งทางนี้ก่อนมีอีหยังแหน่
เอาอะไรคะ อะไรคะ
ทางนี้มีอะไรคะ ข้าวเหนียวปิ้งบ่
อันนี้ปิ้ง
ข้าวเหนียวปิ้งสิบบาทสิบบาท
ฉันไม่ได้
ฮะ
จ้าสิบบาท
สิบบาทใช่ไหม มีใส่หยังแน่ค่ะ
มีไส้มันม่วงกับไส้เผือก
ไส้มันม่วงกับไส้เผือกไส้กล้วย
จ้ามี
สิบบาทค่ะ
หาอัน
เจ แอล มาเก็บเงิน
ขายกระดาษค่ะ
มาขายกระดาษ <laughs> คนอื่นเข้ามาขายของกิน เจ แอล มาขายกระดาษ ย่างมาเบิ่งทางนี้ค่ะ ทางนี้ก็มีส้ม ส้มโลเท่าไหร่คะ โลละสามสิบห้าบาท
ขามเปียก ขายโลเท่าไหร่มะขามเปียก
มะขามเปียก
ขายโลห้าสิบเหรอ
มะขามเปียกโลละห้าสิบเหรอ
เออ ยังไม่ได้แกะเม็ด
ยังไม่ได้แกะเม็ดโลละห้าสิบบาทค่ะ ถูกค่ะ
บ่ได้กลับง่ายดอก เอาไหมมะขามเปียก
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเอานะ สิมาซื้อไปไว้อยู่พี่น้อง ไปเฮ็ดกับข้าว มาเบิ่งทางนี้ค่ะ
ของยายบอก
ทางนี้โอ้ยน้องยูรีน้องยูรีคนสวย
ขายมันค่ะ
มาขายอีหยังนะ
ขายมัน
มันอะไรเจ๊
เอาละ
มันอีหยังเนี่ย
เขาเรียกมันเห็บ
มันมันเห็ด
อ่ามันเห็ดมัน
เอาปอแอแปะ
แมน
เอาไปเฮ็ดจังไดกินเอาไปหนึ่งบ่
อีกเอิญเอิญอีกอย่างหนึ่งกับมันหำนี่แหละ
<laughs>
เอาไปต้มกินแสบตัว
มีง่าพร้อม
แมน ต้มกินแสบตัวอ่ะอีก
สาวน้อย สาวน้อยมาขายของ ป้าก็อุดหนุน มาเบิ่งทางนี้ค่ะ โอ้ยคึกคักเนาะมื้อนี้บ้านเฮาแหม
บ่หวั่นไหวกับเสียง
บ่หวั่นไหวกับเสียงลูกปืนว่าซั่น
ก็ได้ยินอยู่บักหลายเนาะ
โอ้ยได้ยินเมื่อคืนนี่เสียงดังคักค่ะ
เขาว่าสรบว่าเขายิงออกแกไม่ตกใจ
บ่อ๋อบ้านบ้านเฮาก็ยังปลอดภัยอยู่ค่ะ เอาลบรถก่อน ชาวบ้านก็เศร้าตื่นละเนาะ ได้ยินบ่อยหลายก็ได้ แต่ว่าบ้านเฮาก็ยังเป็นถือว่าปลอดภัยอยู่ค่ะ มาเบิ่งทางนี้ขายหยังนอ
อ่า
ขายน้ำเต้าหู้
ขายน้ำเต้าหู้มังโก
โอ้ยพ่อค้าหน่อยมาขายน้ำเต้าหู้
ครับ
เอาไปให้หน้านี่เด้อ
เอาปลาโกดมา
เดี๋ยว ปลาท่องโกบ่เอา
เอาแต่น้ำบ่
จ้าเอาแต่น้ำ
เอาสามถุงเศร้าเนาะ
จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาเด้อ
ครับผม สามถุงยี่สิบ
เดี๋ยวย่างไปเบิ่งทางนั้นก่อน คึกคักคึกคัก โอ้ปลาสมบ่เห็นมาหลายมื้อละ เจ แอล นี่ซื้อทุกร้านอีดีตัวนี้ อืม มาเบิ่งโอ้บ่เห็นไหมค่ะปลาสมมาหลายเสาเลย ปลาสมเฮ็ดเองค่ะ
บ่แม่นมันกินบ่เหมือนละเสียดายแหม
เลือกเลยถุงละห้าสิบหกสิบ มาเบิ่งทางนี้ก็จะเป็นกล้วยจากสวนแล้วก็ลอดช่อง ทางนั้นก็จะเป็นรางวัลที่หนึ่ง
หนาเนาะ
ย่างมาเบิ่งทางนี้
แม่นแม่น เออ เห็นบ่
มาเบิ่งทางนี้มีผักค่ะ เอาผักคือสิเบิดแล้ว บ่ได้เก็บมาหลายบ่
เก็บมาอยู่ แล้วจะมีละเอียด
ผักคุณแม่ประนอม โอ้ยขายไก่สิเบิดแล้ว มาเบิ่งทางนั้นก็ยายขายอีหยังนอ ขายผักคือกัน มีผักแล้วก็มีอีหยังแหน่ มะขามเปียก แล้วก็ง่า ง่าปลูกเอง ทางนี้ก็สิเป็นสับปะรด
สามหัวห้าสิบจ้า
สามหัวห้าสิบบาท มีปอกพร้อม
ห้าบาท หัวใหญ่สามโลร้อยจ้ะ
มีรับคนละครึ่งพร้อม
ก่อนได้จ้า
มาเบิ่งทางนี้เสกสุขฟาร์มคือมาแหย่อยู่ใน
ใกล้สิเบิดแล้วเหลือ
<laughs> มาเบิ่งผักสลัดออร์แกนิก ผักสลัดปลอดสาร
เหลืออยู่สี่ห้าถุงแล้ว
โอ้ใกล้สิเบิดแล้ว
แต่ขับรถกันหวานกับคนจะหวานปะ
นี่ มีผักขึ้นฉ่ายแล้วก็มีอีหยังเนี่ย
พริกไทยกะวานครับ
พริกไทยกะวาน ไอเอาไปเครื่องแกงเนาะ
แม่นไปผัดเผ็ด
ไปผัดเผ็ด
เอามาจากไหน
อันนี้จากเสกสุขฟาร์ม ถุงละยี่สิบบาทพี่น้องขายถึกถึก มาเบิ่งปลาร้าสิมาซื้อปลาร้ามาสั่งไว้ก่อน ปลาร้านี่เพิ่งคิวสิว่าง <laughs> เล็ก แม่ค้า แม่ค้าก็บ่ได้ยิน มาเบิ่งปลาร้า เอาเหมือนเดิม
ได้โดนได้ค่ะ แต่ว่าเอากระบอกน้ำเลี้ยงน้ำเนาะ
เล็กเอาของเอื่อยเครื่องโลคือเก่าเด้อ เดี๋ยวมาเอาเด้อ มาเบิ่งร้านเจชูบะขามหวานบ่นี่ ถุงจักบาท ถุงละห้าสิบบาท โอ้มีผักสดสด ผักกาดขาวแบบคือของข่อยเลย
ขาย
โอ้ยหัวหนักอยู่ตัวนี้ จะปลูกเองบ่
บอซื้อเข้ามา
บ่ สวนจากบ้านเฮานี่บ่
สวนจากบ้านเรานี่แหละ
เบิ่งแน่พี่น้อง
ไม่ได้ฉีดยาอะไรเลย
คือกันกับผักกาดขาวข่อยเลย หัวเท่าใดนั้น
อันนี้มะม่วงเบายี่สิบบาทอร่อยมาก
มะม่วงเบา เอาเอาพริกขี้หนูให้หน่อยนะ
กิโลสามสิบบาท
อ่าเอาถุงหนึ่ง พริกขี้หนูสามสิบบาท ถุงบักใหญ่เลย
พริกแห้งแห้งได้ยัง
โอ้คอนซ่อนนั่นผักกาดขาวเขานี่ไหม ของข่อยกระปลูกอยู่ของข่อยกระปลูกอยู่แต่ว่าของข่อยบ่ทันงามปานนี้บ่ทันห่อ
ข้างหน้าได้มาละสิบบาท
ผักคะน้าสิบบาท มีแต่แนวถือๆของสดๆนะ มีผู้มาเก็บเงินพร้อม เก็บเงินค่าตลาด ค่าตลาดก็สิบบาท
ของจะวางมีแต่หมอย
มาเบิงร้านเนื้อก็ขายดีดีพี่น้อง คนลุ่มตลอดเลยร้านเนื้อ มาคอยมาพอผู้เก็บเงินอีกแล้วบ่ผู้ขายกระดาษ <laughs> มาเบิงผักสดๆจากสวนแม่จอมอุ้ยผักชี ผักชีงามคักแม่ มีผักชีแล้วก็มีผักกวางตุ้ง มีสมผักพร้อม ทางนี้ก็จะเป็นผัก ผักกาดเบา โอ้ยมีแต่สดๆพี่น้อง มาเบิ่งความสดของผักบ้านเฮา อันนั้นก็ผักกาดหิน ไปไซข่อยกับสิพ่อจะ เจ แอล <laughs> มีฝรั่งยี่สิบบาท ผักกาดจ้อนมะนาว คึกคักเป็นพิเศษ ทางนี้ก็สิเป็นพ่อแม่ข่อยยายโฮมเรามาขายพริกป่นขายข้าวคั่วขายลาบปลาสมผักของเรา สาวก่อนเราบ่ได้มา เราอพยพ <laughs> ลาบปลาตองบ่แม่ มีสมผักเสียนพร้อม ข้าวคั่วพริกป่น โดยรวมก็ซ้ำนี่ล่ะตลาดบ้านเฮาขอบคุณพี่น้องทุกคนที่มาย่างตลาดนำกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดาวบ้านสวนในเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ